โอ้ มาแล้วครับ รถดำตอนนี้เริ่มมาแล้ว คันแรกคันแรก สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ โอ้ เสคริสมาเองเลยครับ
อยู่บ้านเหงาเหงา
ฮะ
อยู่บ้านมันเหงา
ไม่ไม่เอาคันแรงมา
คันแรงเดี๋ยวยางไว้ใหม่ๆอยู่ยังไม่เอามา
เอ อ ประเดิมประเดิมเลย
คันแรกเลยป่ะพี่
คันแรกเลย
ที่ไหนครับ
เดี๋ยวประเดิมทางก่อน
ไหวไหมเปลืองเร็วด้วย
สบาย สบายมาก เสียคริส ทีมงานโซกงซุนครับ มาช่วยงานนี้ครับมาครั้งแรกเลยเพราะว่า ทีมงานของเรายังติดวิ่งหินคลุกแปดร้อยเมตรอยู่ครับ พรุ่งนี้ก็จะมี มาอีก หนึ่งทีมงานครับ งานนี้บอกเลยว่า มันแน่นอนครับ น่าจะ สามทีมงานครับ รถดำสามทีมงานจะมารวมตัวอยู่ที่นี่ บอกว่า โอ้โห งานนี้สนุกแน่นอนเลยครับ รถดำน่าจะอยู่ประมาณสิบคันครับ เพอเพอน่าจะเกินครับน่าจะเกินงานนี้ จานชู บอกว่าจัดมาเลย พร้อมจวด เฮ็ด ไปย้ำทางตรงนั้นก่อนดิ ฮะ เนี่ยลงเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูครับตามไปชมกันเลย เดี๋ยวให้เสียคิดย้ำทางก่อน เลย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  ลงไปล่างเลย อ่าบททางก่อน เดี๋ยววันนี้จะ sample คันเดียวก่อนครับวิ่งคันเดียวก่อน เดี๋ยวจะไปวิ่งฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ให้บทเหยียบทางตรงนี้ไว้ก่อน เอารถเปล่าครับถอยลงไปย้ำทางก่อน โอ้ รอเลยรอเลย แข็งไหมแข็งไหม อู้ไม่มีปัญหา สบายมากพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ๊ะตรงนั้นมันจะน่วมหน่อยนะน่ะ แหละว้า โอ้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  เออ เฮ้ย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  ระวังนะอย่าเบียดอย่าเบียดขวาเยอะ เผื่อขี้ตมมันยังไม่หมด เออชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อยคนขับอ่ะ คนขับชิดซ้ายหน่อย นั่นแหละ อุ้ยตรงนั้นต้องเจาะออกนะนั่นนะ เบียดฝั่งนี้หน่อยเบียดฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้แข็ง อ่าลอยไป เบียดนี้หน่อย เสียคริสสุดยอดเลยครับ เสียศูนย์แกได้ลูกดีมากลูกเกแต่ละคนแบบว่า ผมยอมรับเลยว่าลูกเกแต่ละคนช่วยงานดีมากเลยครับ เก่งมากครับขับแมคโครขับรถดำขับรถไถ โอ้ลุยงานนี่ไม่ต้องพูดเลยครับสายลุยอย่างเดียวครับทำแต่งานครับ มีลูกแบบนี้ผมบอกเลยว่า พ่อกับแม่สบายครับ ชอบรักในเอ่อรักในอาชีพที่พ่อมีให้ครับ ผมเห็นแล้วผมยัง อิจฉาเสียสุนเลยได้ลูกชายแต่ละคนนี่ดีๆมากเลย ช่วยงานพ่อดีมากเลยครับ เออ รู้สึกว่าจะมีน่วมๆอยู่นะ อ่าย้ำทางก่อน เดี๋ยว ทางก็ยังไม่อยู่หรอกครับต้องวิ่งแล้วก็เก้ทางเอาครับว่าตรงไหนน่วม เฮ้ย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  อย่าเบียดแรงเด้อฝั่งนี้อ่ะ ขี้ตมยังมีอยู่ เออจานส่วนไม่ได้เจาะขี้ตมตัวนั้นออกมา นั่นนั่นนั่นตอนนั้นน่ะยังน่วมอยู่นะ นั่นน่ะนั่นน่ะ ไม่ได้เจาะขี้ตมออก เฮ้ย มุด นั่นเกือบ ไปฝั่งนู้นเลย เพชร ไปวิ่งฝั่งนู้น ไป ทางนี้เอาไว้วิ่งทีหลังครับ ให้เหยียบทางไว้ก่อน แรงมากคันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดู ฝีมืออาจารย์ชูกันหน่อย ช่างมาเห็นนี่ทึ่งกับอึ้งเลยครับดูครับ เปียไหม โคตรเปียเลยช่างยังพูดเลยครับโอ้โห เปียมากเนียนมากครับดู อู้ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ดูเอาครับ โอ้โห จัดจ้านมากบอกเลยว่า ถ้าคนไม่เก่งจริงนะครับ มีเบี้ยว มีเบี้ยวแล้วก็มีบวม เหมือนคนอ่าเหมือนคนท้องอ่ะเคยเห็นไหม อันนี้แบบว่าโอ้โหสุดจัดเลยครับ เป๊ะเลยอ่ะ จันชูบอกว่า โอ้ช่างเดินมาดูปุ๊บ เดินไปคุยเดินไปบอกว่า เป๊ะ เป๊ะอะไรขนาดนี้ครับดูเอาครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ไม่แน่จริงคนไม่เก่งจริงทำไม่ได้ขนาดนี้นะ ดู slope ดูครับ อันนี้แค่ยืนปัดข้างนะ ดูครับ นี่ยืนปัดข้างนะครับ ยืนปัดข้างยังได้ขนาดนี้อ่ะ สุดยอดไปเลยครับ โอ้โหดู เนียนไม่เนียนดูเอาครับ ทุกท่านดูเอาฝีมืออาจารย์ชูล้วนๆ ดูเอาครับ โอ้ต้องยอมรับเลยว่า ฝีมือเขาฝีมือจัดจริงๆครับดูเอา ทุกคนคิดว่าไงครับ ฝีมือขนาดไหนดูเอา โอ้โห ยืนอย่างนี้ แล้วก็ปัดอย่างเงี้ย ปัดอย่างเงี้ย ไม่ได้เดินแล้วก็ดึง slope อย่างงี้นะ เนี่ยไม่ได้เดินดึง slope อย่างงี้นะครับ ถอยหลังมาเล็งแนวมาแล้วก็ปัดเลย เกาแต่งเกาแต่งแล้วก็ปัดเลยครับโอ้โห แน่นอนมากเลยครับ ควรเอาเป็นแบบอย่างมากเลย ไปแล้วเสียคริส ตอนนี้ก็โยนฝั่งนู้นขึ้นครับโยนคันฝั่งนู้นขึ้นไป เดี๋ยวผมจะพาไป ฝั่งทางนู้นดีกว่า เดี๋ยวพาเสียคริสเทดินครับ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวจะ ตักให้เลยครับ คันเดียวก็ตักให้ครับ คันเดียวก็ตักให้ ไม่รีรอ เดี๋ยวขับเจ้าบ่อทองไปฝั่งนู้นเลย ต้องยอมรับฝีมือเขาจริงๆครับ สุดยอดมาก เนี่ย ต้องคารวะเลยอ่ะต้องบอกว่า ขอเป็นลูกศิษย์หน่อยได้ไหมจารย์ชู ใครอยาก ใครอยาก สืบทอดวิชากับอาจารย์ชูก็ ต้อง คารวะก่อนเด้อ อาจารย์ ช่วยสอนวิชาให้ข้าหน่อย <laughs> นู่นเราน้อยนู่นนะ เราน้อยอ่ะ เราน้อย ต้องสืบทอดวิชาจากอาจารย์ชูเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์ชูเบื่อขับแมคโครไปนี่จะหาคนสืบทอดยากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยว ไปฝั่งนู้นดีกว่า สวัสดีครับ